หัวข้อนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใส่เสียงเพลงลงไปนะครับ แล้วก็กำหนดให้เสียงเพลงนั้นเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับ จนจบเลยนะครับ เพราะว่าปกติเวลาเราใส่เสียงเพลงแล้วก็คลิกที่ใช้กับภาพนิ่งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลองพรีวิวดูนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ เวลาขึ้นสไลด์ใหม่มานั้น เพลงนั้นก็จะเริ่มต้นใหม่นะครับ ลองมาดูนะครับ นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือเสียงเพลงนั้นจะไม่ต่อเนื่องนะครับ จะมีวิธีการแก้ไขดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนั้นเราจะเอาเสียงออกไปก่อนนะครับ ผมคลิกใช้กับตัวสไลด์อันแรกนะครับ ที่ช่องเสียงนั้นเลือกให้เป็นที่ด้านบนสุดครับ ที่ตัวของไม่มีเสียงนะครับ จากนั้นก็เลือกคลิกใช้กับภาพนิ่งทั้งหมดก่อนนะครับ เพื่อเป็นการแก้ไข จากนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกให้เป็นเสียงอื่นๆนะครับ ไปยังโฟลเดอร์ที่เราเก็บเสียงไว้นะครับ จากนั้นก็คลิกที่เสียงที่เราต้องการ แล้วก็ Open อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปกตินะครับเราจะคลิกเลือกใช้กับตัวภาพนิ่งทั้งหมด ในที่นี้เราไม่ต้องใช้นะครับ เลือกใช้กับตัวอันแรกอย่างเดียว แล้วก็ลองกด F5 ดูนะครับ นะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวเพลงของเรานั้นจะเล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนจบแล้วก็วนขึ้นใหม่นะครับ วิธีการก็คือเวลาเราใช้กับสไลด์ใดสไลด์หนึ่งแล้ว อย่าคลิกที่ใช้กับภาพนิ่งทั้งหมดนะครับ ใส่เข้าไปที่อันแรกเพียงอันเดียวก็พอแล้วนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับสำหรับหลายท่านที่เจอปัญหานี้นะครับ